สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้มาไม่เว้นเลยนะครับสำหรับโหมดของลิซ่าที่ต่อเนื่อง run ยาวกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ Blackpink อย่างที่เรารู้กันว่า World Tour ทัวร์แบบจัดเต็มนะครับตอนนี้อยู่ที่แอตแลนตาก็จะไปรอบโลกกันละครับ อยู่ใน USA แล้วก็จัดเต็มครั้งที่แล้วที่ดัลลัสนะครับหลังจากที่ได้ดูคอนนะที่เกาหลีใต้ตามมาด้วยคอนที่ดัลลัสแฟนๆก็เฝ้ารอในทุกๆที่ทุกๆประเทศ เฝ้ารอที่จะเซอร์ไพรส์สาวๆ รอที่จะดูสาวๆ มาเซอร์ไพรส์กับนะครับนี่ฮะเราก็เห็นกันนะในคอนเสิร์ตของ Blackpink มีแฟนๆในเขียนป้ายเชียร์มาเยอะมากนะนี่หนึ่งในป้ายที่เข้าไปเชียร์ลิซ่าฮะรักน้องลิศที่สุดเลยครับนะครับนี่ฮะลิซ่าเองก็ได้เห็นในป้ายนี้ลิซ่าบอกว่าเฮ้ยเยี่ยมเดินมาแบบพยักหน้านิดหน่อยนะแล้วก็แบบยกนิ้วโป้งขึ้นเยี่ยมเลยนะครับพร้อมกับรอยยิ้มที่ส่งให้แฟนๆก็ดีใจว่าเออลิซ่านี่เป็นกันเองแบบนี้ถ่อมตนแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแถมนะครับเนี่ยฮะคลิปนี้นี่ถ่ายมาจากแฟนๆที่ได้เข้าไปชมลิซ่านี่เดินมานะครับเนี่ยสังเกตนะครับจะมีบลิงนี่ถือธงชาติไทยอยู่นี่โอ้อย่างกับไปมาอย่างกับทีมชาติไทยแข่งเลยครับเหมือนกีฬาครับลิซ่าพอเห็นก็พุ่งตรงเข้ามาฮะแล้วก็ทำอะไรรู้ไหมครับนี่คือปฏิกิริยาของเธอชูกำปั้นขึ้นครับเย่เย่เย่เชียร์ไทยฮะเชียร์ไทยชัยโยฮะนี่ฮะแฟนก็เฮลเฮลเฮลสนุกกันหลังๆนี่จะเห็นป้ายแล้วก็แบบธงชาติไทยนี่อยู่ในทุกที่ลิซ่าก็เลยคลั่งเลยครับบอกนี่แหละปลุกพลังใจของฉันเป็นอย่างดีในการโชว์และนอกเหนือไปจากนั้นครับใน stage เดี่ยวของเธอและลิซ่าแล้วก็มันนี่ที่โชว์ไปในทุกที่เลื่องลือเป็นอย่างมากถูกพูดถึงในทุกครั้ง มารอบนี้นี่ลิซ่าเปลี่ยนชุดมาใหม่ครับท่านนี่ฮะชุดนี้สวยมากทั้งเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างนะครับผมก็สลวยครับทรงองค์เอวขานี่ยาวครับทำแฟนๆนี่ตื่นตาตื่นใจถึงความเป็นเขาเรียกว่านางฟ้าราชินี โชว์การเต้นพริ้วไหวดุจสายน้ำแล้วก็ยังมีความแข็งแรงอยู่ในตัวด้วย อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่ทำเลียนแบบได้ยากมากนะครับนอกเหนือไปจากชุดใหม่ของลิซ่าที่ขึ้นใน stage เดี่ยวแล้วเนี่ยฮะอีกชุดหนึ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอีกชุดที่สวยมาก เป็นชุดที่จัดเต็มมาแบบนางแบบท่านนี้เลยนะครับนี่เขายกตัวอย่างมาให้ดู แล้วดูท่า pose ของเธอฮะยังกับนางแบบจริงๆอ่ะนะแทบจะเป็นนางแบบมืออาชีพอยู่แล้วนะครับนอกจากการเป็นนักร้องนักเต้นคือเธอเป็นทุกอย่าง แล้วที่พูดถึงมากที่สุดนะครับชาวยุโรปพูดถึงเป็นอย่างมาก ก็ช็อตนี้แหละครับ นักเต้นข้างๆลิซ่าเนี่ยนะครับคือแกก็หล่อ smart เหมือนกันนะหล่อ smart เท่แฟนของอินเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าคนนี้หน้าเหมือนมินกายูเลยฮะลิซ่าก็ไปจับหน้าหล่อๆของเขาเนี่ยฮะแล้วก็เชิดขึ้นหล่อจังพ่อคุณครับนี่ฮะพ่อใหญ่ซีช็อกครับเจอแบบนี้ใครไม่ช็อกนักเต้นนี่ยิ้มกุ้มกลิ่มเลยครับนี่ฮะมานี่พ่อหนุ่มหล่อครับนี่ฮะแหม แกยิ้มเลยฮะแงบนี่ โอ้แล้วแฟนๆยุโรปนี่ก็อิจฉากันไปตามๆกันครับเนี่ยเขาว่ายังไงเขาว่าโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ดูตื่นเต้นมากนะนี่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาฉันอยากจะเอามาเป็นของฉันจริงๆนะฮะนี่ฮะอดยิ้มไม่ได้เลยนั่นลิซ่านะนี่ครับผู้ชายคนนี้โชคดีที่สุดแล้วจินตนาการว่าเขาจะได้สัมผัสใกล้ชิดกับลิซ่าจนถึงปีหน้าเนี่ยอิโมจิร้องไห้ครับโอ้บางคนบอกแบบนี้จะเต้นให้ฟรีๆเลยไม่คิดตังค์นะครับทั้งปีทั้งชาติว่ากันไปนะโอ้โมเมนต์เยอะครับในแอตแลนตาครั้งนี้ถือว่าเป็นโชว์ที่สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจเดี๋ยวรอที่ไทยฮะจะสนุกแค่ไหนแล้วก็ติดตามกับทัวร์ครั้งหน้าของ BLACKPINK วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ